นี่ก็ พูดเองทำเองตั้งแต่ภารโรง นะยันผู้ดูแล นะวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะตรงกับวันที่พระอาจารย์ ออกมาจากท้องแม่ นะวันอาทิตย์ นะพระอาจารย์เกิดวันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกดใดมันตรงหมดเลย นะมันตรงหมดเลยกับวันที่พระอาจารย์คลอดออกมาจากท้องแม่เนาะ ทีนี้การที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้เนี่ย นะก็ต้องมีบุญบารมี นะที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ แล้วการเกิดเป็นมนุษย์นั้น ใช่ว่าเราเกิดมาแล้ว นะเราจะพบแต่สิ่งที่ดีงาม เราจะมีวิมานทองรองรับก็หาไม่ การเกิดมานั้นเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ นะพระอาจารย์เกิด กับครอบครัวที่ยากจน นะเกิดในป่าเกิดหมอตำแย นะเกิดออกมานั้นก็คว่ำ นะ ปู่ย่าตายายหรือโยมพ่อยังอยู่เป็นพยานได้ว่าพระอาจารย์เนี่ย คว่ำออก นะแล้วก็มีรกพันคอ สะพายแรกเนี่ยสามรอบ นะเพราะฉะนั้นรอดออกมาเป็นคนได้เนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว นะแต่รอดออกมาแล้วเนี่ยชีวิตที่ถูกเลี้ยงดู นะอย่างชนบท นะที่เลี้ยงตามมีตามเกิด เรา ก็ถือว่าเด็กนี่ลำบากมาก โยมแม่เล่าให้ฟังว่าเอาพระอาจารย์เนี่ยไปผูกไว้กับต้นละหุ่ง ทำเป ใครรู้จักต้นละหุ่งบ้าง อ่าแล้วต้นละหุ่งเนี่ยมันจะมีหนอน มีบุ้ง นะมันก็ไต่มาที่ตัวพระอาจารย์ นะเราก็คันเราเป็นเด็กเราก็ร้อง นะแต่ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าคันหรือไม่คันแต่แม่เล่าให้ฟังว่าร้องมากเลยก็ไม่รู้ว่าอะไรไปเห็นก็มีแต่บุ้งไต่อยู่ในตัว นะการเกิดมานั้น ตอนเกิดมาสมบูรณ์แล้วถือว่ามีบุญ นะมีอาการครบสามสิบสองนะถือว่ามีบุญมากไม่ว่าจะมีพ่อแม่ร่ำรวยแค่ไหน ถ้าเราเกิดมาแล้วแข้งขาพิกลพิการเอาไหม นะตาบอดข้างหนึ่งหูหายไปข้างหนึ่งจมูกแหว่งไปข้างหนึ่ง นะกับการที่เราเกิดมาแล้วไม่ว่าพ่อแม่เรา จะเป็นคนรวยหรือเป็นคนจน เป็นคนอย่างไรก็แล้วแต่ อย่างน้อยๆเขาไม่ฆ่าเรา นะเขาให้โอกาสเราได้เกิดมาเป็นคน ทีนี้พอเราเกิดมาเป็นคนแล้วมันอยู่ที่เราเลือก นะเราจะเลือกเดินทางไหน นะทางที่เราเลือกนั้น เราต้องมีสติปัญญาในการเลือก นะพระอาจารย์นั้นลำบากมาก นะ มีเพื่อนก็ชวนเสพยา ชวนเป็นโจรอย่างเงี้ยนะแต่พระอาจารย์ก็ไม่เอา นะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยมที่อยู่ตรงนี้ทุกๆคน ชีวิตในอดีตเราอาจจะไม่สวยหรู แต่ชีวิตในปัจจุบันเราสามารถเลือกทำได้ นะขอให้คุณโยมทุกคนทุกท่านเลือกทำในสิ่งที่ดีงาม แล้วสิ่งที่ดีนั้นจะกลับมาหาเรา นะพระอาจารย์เชื่อแล้วก็เจอด้วยตัวเองมาแล้ว นะด้วยอำนาจนะของคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง คุณงามความดีจากพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญกุศลที่พระอาจารย์ได้กระทำมาทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ขออำนาจพลังบุญพลังบารมีนั้นจงส่งผลให้ กับคุณโยมทุกคนทุกท่าน นะที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ที่มาช่วยงานพระอาจารย์ ในวันนี้และที่มา ร่วมบางในวันนี้ทุกๆคนทุกท่าน ขอบุญบารมีที่พระอาจารย์ได้ทำมาทุกภพทุกชาติจงส่งผลให้กับคุณโยมทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อันตรายต่างๆหรือปัญหาต่างๆก็ขอให้หมดไป นะสิ่งที่ดีงามขอให้จงบังเกิดกับคุณโยมทุกคนทุกท่านตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ เจริญพร
ครับเดี๋ยวค่อยลุกนะเดี๋ยวเราจะลาพระพร้อมๆกันนะครับ ลาครูบาอาจารย์นะจะได้เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิมาตาปิตุคุณังอหังวันทามิคุณโคอุปชาอาจาริยะทคุณังอหังวันทา มิ บัดนี้ขอทวยเทพพระดาทุกพระองค์จงสิงสถิตอย่างดังใจพระบายศรี เป็นมงคลการ แด่ในพิธีกรรมในค่ำคืนวันนี้ และในวันรุ่งพรุ่งนี้จะเป็นพิธีกรรมสักการะบูชาครู โดยมีพระเดชพระคุณพระอาจารย์เอก เป็นประธาน ในการกระทำพิธีทั้งหมด บัดนี้ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอพระพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาทุกพระองค์ จงปกปัก รักษา ดูแลพระอาจารย์เอก ให้ มีแต่ความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรงลูกหลานทั้งหลายขอน้อมถวายพรทุกประการแด่พระเดชพระคุณด้วยความเคารพนะครับ คณะท่านครูพิพาทดนตรีไทยพิธีกรรมในค่ำคืนวันนี้สำเร็จเสร็จสิ้น ชื่อและกล่าวรำเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในช่วงค่ำ เดี๋ยวช่วงนี้นะถ่ายภาพพระอาจารย์ไว้ ครับขอบพระคุณนะฮะ พี่สาวคนสวย อ่ะ เอา เอาเก้าอี้มาตั้งให้พระอาจารย์ดีครับ วันนี้ผู้ชายน้อยเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็แบ่งๆให้ผู้หญิงลงมาด้านซ้ายด้านขวาไทย พนมมือขึ้นเพื่อความสวยงามเนาะเราถ่ายรูปพระอาจารย์ แล้วนิมนต์พระอาจารย์อยู่สักครู่ครับน้องขวดไปถ่ายรูปกัน